สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง B-MED Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับสีสมุนไพรแก้เจ็บคอ หวัดคัดจมูก เสริมสร้างภูมิคุ้มกันมาฝากกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ 1. ฟ้าทะลายโจร กิน 500 มิลลิกรัมก่อนอาหาร เมื่อรู้สึกเริ่มมีอาการเจ็บคอ 2. ขิง ดื่มน้ำขิงอุ่นๆหลังจากตื่นนอน 3. มะขามป้อม กินผลสดหรือจิบยามะขามป้อม 4. มะนาว น้ำผึ้ง บวกเกลือ จิบบ่อยๆ เมื่อมีอาการเจ็บคอ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง B-MED Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน